สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกค
สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีท่านคำเด้อต้มมาม่านำกันเด้อมื้อนี้
น จนสิบ่ทันผู้บ่าวผู้บ่าวหิว มัวแต่เกรงใจบ่กินบ่กินว่าสั่น ป้าเม้าก็เว้ากับป้านวลอยู่กำลังส่วนกัน ป้านวลมาส่วนสิไปเยี่ยมคนป่วย สิไปเยี่ยมมันอาวเหลือม อาวเหลือมแล้วก็ มีใหญ่เรียบ ป่วยพี่น้องเอ้ยเฮือนหนึ่งสองคนมันนะ
สองคน
ทั้งลุงทั้งอันนะแม่น
โอ้
ลุงนะอาการหนัก น้องไผ่นะ หนักคือกัน
อืม
จังหวานป้านวลชวนไปเยี่ยมอีกมือนี่ก็เลยคุยกันแน่ นัดกันวานกินข้าวอาบน้ำแล้วจังไป ต้มมาม่าให้เบาที่แบตบ่มี แบตอ่อนก็เลยชาร์จแบตก่อนพี่น้องได้ชาร์จแบตหลุดไฟฟ้า ก็เลยว่ากินสะก้อนพอมีเหือมีแห้ง เติมกำลังใจให้เนาะ ยังโชคดีที่มาม่าเหลืออยู่สามห่อ ให้เบาที่สอง ป้าเม้าห่อหนึ่ง กินใส่ข้าวอีกได้ลุงทีนะ ทั้งลุงทั้งบ่าวโอ้ยตายเลย
บ่เป็นหยังจังไดก็ได้
คันเอิ้น คันเอิ้นลุงนี่ก็จึงคือสีอัน สีเถาๆคู่กันกับป้าเม้าแน่คันมาเอิ้นบ่าวนี่ก็โอ้ หัวใจก็สีดีดดงดีดดงขึ้นมานึกว่าผู้บ่าวน้อย บัดเบิ่งหน้าผัดบ่ได้น้อยเฒ่าแล แซ่บอยู่
แอบอยู่
แซ่บบ่มีแม่นแล้วอ๋อ
สิเบิดถ้วยแล้วบ่
บ่แซ่บบ่มีแม่นล่ะ นะมานั่งเฮียงก่อน สบายดีเด้อ อยากกินแหละ
อยากกินละ
มามามากินนำกันเด้อ สดร้อนอร่อยอร่อย
บางทีก็ใช้พลังงานหลายก็เลย เลยหิวแน่นะ แบกสอบเข่ามาพี่น้อง <laughs> มันก็เลย หิวเร็ว
อืมตอนนั้นคือบอกว่าหรือว่าหิว นี่แต่บ่เป็นหยังดอกปลาเมา
เกรงใจป้าเม้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
บ่เป็นหยังดอกปลาเมา หืม โอ้ยกำลังหวานกันปุกง่ายเด้อันก็ข้อข้อนี่
เออ
ยืมยังอะ
เล็กตะเล็บแบบหนึ่งค่ะเด้
อืม
แบบนี้นะมันตัดเล็บยากกว่าได้
แนวน่ะบ่
กำลังว่าสิหวานกับป้าเม้า
กำลังสิหวานกันเปิดมีเลย
โอ้ ยเขาคือมาคัดจากว่าถ่ายคลิปอยู่นี่
กำลังสิหวานยำได้มีโลดเอิ้นอยู่ทางหลังนะ
เออถ่ายคลิปอยู่เนาะจ้า โอ้ย หวานกันก็ได้ยินแต่ต้มมีนี่บ่ ว่าอมแอม
กินอาหารญี่ปุ่น
ว่าแอมว่าแอมคิดว่ากินยังเนาะไปจวดมึงกันนะวะ
เอา ไปเบิดแอบเลย
ต้มมีก็แซ่บ
เดี๋ยว
เอาละเผาไปอาบ
พี่น้องเอ้ยมีการไหลสะอาดไปอีกเบิ่งไปสบายดีเนาะก่อน
อืม มาสบายดีเลยหิเผาเมื่อไปไว้
สวัสดีพี่น้องผ่าเมื่อก่อนเดี๋ยวเป็นกอคอคอได้นี่ มาจวดมามา
ก็เล่นกันไปน้ำพี่น้องเอ้ย เราหยอกกันไปน้ำ
มื้อนี้ก็ดำเลยจะสอบกับมา
เจ็ดสิบแปดศอก
ป้าด แค่เอาเติมอยู่บอกไว้ว่าเขาเล่านะ
งามเฮ้ย ท่านเขาในหลวงสุดยอดเลยสิเอาน้ำปลาดำก่อน เอาไปใส่หน้าปลาเมาก่อน
ทางในหลวง เหมือนห้องปารีบ่
อืมเขาเอิ้นพันเขาในหลวง
ห้องปารี
ปลาดำป่ะ
ห้องปารีนะบ่
จัก
<laughs>
อัน ไม่ตะเกียบไปบ่เอาเนาะ มาเอาอันนี้ส่วนมันละดีเดี๋ยวกระตึกที่เจ้า อืม
บ่ทันแล้วตอนนี้เบิดแล้ว
อืมอร่อย มาม่าจักไปซื้อให้ข่อยหากระเบิด ข่อยจะลืมล่ะ
<laughs> โดนเนาะ
ซื้อให้ช่วงนั้นเด้ มันโดนอีหลีได้ แต่ผู้แหละ
มีดบ่ว่าอยู่มันเคยละ
ข่อยก็สุกเซินข่อยจังกินหั้นนะข่อยก็กินประหยัด ข่อยก็ยอมกิน คันว่าประหยัดกับคันว่ายอมกินผัด เขาหูจักแบ่งจักปันอยู่ได้บ่แม่นว่าสิยอมขี้ถี่บ่แม่นได้ จักไปอืมบ่แม่นเขาเจ้าให้เงินข่อยแล้วข่อยอันน่ะบ่ มีมีคนให้เงินแล้วข่อยเอาไปซื้อมาไว้บ่จัก สิประมาณนั่นแหละ เกือบแม่นบ่ได้ล้างถ้วย
แซ่บไหมน้องแซ่บอยู่กับป้าเม้า
หวาน ว้าว ขึ้นมาถึงเฮือน มาแต่เยี่ยมคนป่วยพี่น้อง เห็นบนนอนมันก็โอ้ยมันอยากนอนเนาะ ไปเยี่ยมคนป่วย เอาป้าเม้าสิกางมุ้งนอนกันเนาะ กางมุ้งนอน ป้องกันเป็นไข้เลือดออก ป้องกันยุงเนาะ กินข้าวแล้วบ่แม่นกินข้าวดอกกินต้ม กินต้มมาม่าอาหารญี่ปุ่น กับเบาที่เนาะ กินแล้วแล้วก็ อาบน้ำอาบท่า กิจวัตรประจำวัน ไหว้พระ แล้วก็ไปเยี่ยมคนป่วย ไปกับป้านวลแน่ป้าโทแน่เบาติ่งแน่ พากันไป ป้าเมาว่าเมื่อนอนก็เด้อบ่ไหวแล้ววะ หาวงาบหาวเงยข่อยสิบ่ไหวแล้ววะ <laughs> สุขภาพอ่อนเพลียหลาย เรียบร้อย อันนี้เป็นที่นอนคนโสดบ้านนอนคนโสดได้นี่นะ กางมุ้งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็จะเข้านอนแล้ว ตื่นเช้ามาแล้ว หนึ่งเขาเป่าไฟเขาขึ้นอายแล้วเนาะ พูดพักกันแล้วแล้วพี่เนาะ ตื่นแต่เช้าแต่เสี้ยว หมากกล้วยเบิ่งป้าเม้าสิ ตัดออกเป็นหวีก่อนเนาะ สบายดีตอนเช้า สบายดีตอนเช้าเช้า นี่มากล้วยก่อนเด้อ มากล้วยกับมากล้วยนี่ กล้วยอาเนาะกล้วยอะไร เพิ่น ตัดโลดเพิ่นว่า ตัดโลดเพิ่นเผาเมื่อหน้าเมื่อวาน โอ้ยมากล้วยกับมากล้วยรีบบ่ตึง แล้วเหียบห้อย ป้าเม้าสิสวยเขากันเด้อ ข้าวกันหนึ่งบ่หลายดอกกินข้าวเย็น กินข้าวเย็นเอา น้อยหนึ่ง ไหนก็ได้ คันเฮาสิมาเพิ่มอีกยันกินบ่เบิด เดี๋ยวมันสิพากันบูดคันกินบ่อิ่มจังหนึ่งเอาใหม่เนาะ เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้กับป้าเม้าสิขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะเสียงสีแหบๆ ขออวยใจให้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าเด้อทั้งท่านยิงท่านชาย พี่ป้าน้าอาเนาะน้องยิงน้องชายเบิดสุขุสุขคนทั้งเอื้อยทั้งอาย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสมหวังทุกประการด้วยเถิด สบายดี